งานวันนี้อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยได้มีโอกาสมาร่วมด้วย
เอาจริงๆแล้วนี่ก็เป็นแบบครั้งที่สามที่ผมกับพี่ฟอสได้แบบทำงานร่วมกันนะครับผม
ใช่ครับ
อีเวนต์อย่างนี้รู้สึกยังไงพี่แจม
รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ใจดีทาง TiffanyAndCo ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนครับแล้วก็มีน้องวินอีกคนหนึ่งนะครับจากค่ายของเราก็รู้สึกดีใจมากๆแต่ว่าน้องวินเขาไอ้นี่อยู่แล้วเนาะเออแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกของพวกเราเราก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับใช่ครับผม
ตื่นเต้นมาก
เมื่อกี้ได้มีโอกาสเจอพี่เจอรี่อะไรอย่าง
ผมยังไม่ได้เจอเลยครับผม
อยากเจอไหม
คือคือคือมีมีผ่านๆบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ทักมา
ใช่นี่คือแบบไม่ได้อยากใจนี่นะแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ย
อ่ะสมัยเด็ก
สองสองพันหนึ่ง เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ gen แรกเลยเต้าหมิงซื่อ
ผมจะบอกว่าสองพันหนึ่งเอฟ โฟ ผมเพิ่งเกิดนะครับผมตอนนั้น
ผมสี่ขวบ นี่เพิ่งได้เจอกับตาเนื้อครั้งแรก
สี่ขวบเธอเธอดูแล้วใช่ไหม
คือโตมากับ เอฟ โฟร์ ใช่เพราะว่าแม่หม่ามี้ชอบมากชอบ
อ่า
เอฟ โฟร์ มากๆแบบเต้าหมิงซื่ออะไรก็แบบมีโปสเตอร์ติดเพราะฉะนั้นผมแบบ เพิ่งเคยเจอตัวจริงแล้วแบบโหหล่อมากหล่อมากใช่หล่อจริงๆ หล่อแบบโคตรหล่อเลย
โคตรหล่อเลยด้วยโอ้ยผู้ชายก็หล่อเนี่ย
โคตรหล่อจริง
เออ
อ่า
เออ
ๆขอบคุณครับผมครับ
นี่
เอออันนี้
ดีใจครับดีใจ
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาบ้าง
ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ต แอล แอล ที่ผ่านมาล่าสุดก็สนุกมากๆผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะผมที่คอยมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยครับ
ครับผมสำหรับฟอสก็เหมือนเดิมครับก็เป็นครั้งที่สองที่แบบว่าเออผมได้ขึ้น แอล แอล ใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบเออได้แบบได้มาเจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากขอบคุณแบบทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับก็หวังว่าเรานะครับจะได้ขึ้น แอล แอล ครั้งหน้าเหมือนกันนะครับผมใช่ครับก็ดีใจมากๆครับ
เออเพราะแต่ละโชว์ยังถูกแฟนคลับพูดถึงตอนนี้ก็ยังเห็นแบบ
ๆเออยังแบบแฮชแท็กก็ยังขึ้นกันอยู่
แฟนๆยังพูดถึงอยู่เลย
อ๋อเหรอครับ
ยังมีแบบใส่แฮชแท็กแล้วก็ยังพูดถึงกันอยู่
อ่า
อ่า
เราเราไม่ธรรมดาสองปีเลยก็คือเป็นแบบว่าสายแบบ เซ็กซี่อะไรอย่างนี้สองปี
อ่า สายแบบ สายเขาเรียกว่าอะไรนะสายสายน้อยน้อยชิ้น <laughs> สายน้อยชิ้นใช่ครับคือจริงๆมีคนแบบ ดี เอ็ม มาหลายคนมากว่าเออตั้งแต่แบบเพลง Hit Me Up มันออกอย่างเงี้ยแบบอยากเห็นแบบผมเต้นผมเต้นผมเต้นแต่คือผมเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเพลงเนี้ยมันฮิต
นี่อ่า
แล้วมันมันมันมา feel เนี้ยผมผมมั่นใจแล้วว่าแบบผมมาโดนแน่ๆผมก็เลยไม่เคยเต้นที่ไหนเลยแต่ไปเต้นในคอนเสิร์ตเอาอะไรเงี้ยใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ
เออเห็นหลายๆคนแซวว่าแบบเราฟิตซ้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
คือ
ซุ่มกินกินไก่มาสองเดือนนะฮะ
ซึ่งบอกแล้วพี่ฟอสเนี่ยตั้งใจมากคือขนาดหลังเวทีก็มามาถามผมนะว่าเออเนี่ยทำยังไงน้องชายเดี๋ยวสอน พี่หน่อยแนะนำพี่หน่อย
King of Dance ของผมนี่ใช่นี่นี่โค้ชผมนี่คือน้องปอนนะฮะมี choreograph ไม่พอนี่ผมรู้สึกว่าผมเต้นเนี่ย image แบบรู้สึกว่ายังไม่เข้าร่างผมนี่ต้องถามน้องปอนเลยเพราะฉะนั้นไอ้ท่าที่แบบว่าดู groove ดีๆนี่น้องปอนนะครับผมอ่าเขาเขาดู
สอน
เหมือนฟิตเนสเลยนะเวลาแบบผมเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยเวลาแบบน้องปอนก็จะให้ผมดูฟอร์มใช่ป่ะผมก็จะดูแล้วก็แบบเออตรงนี้มันต้องอย่างนี้นะพอพอเป็นเรื่องเต้นใช่ไหมปอนก็จะแบบพี่ตรงนี้มันยังไม่ได้มันต้องแบบนี้แบบนี้นะก็แบบเราแชร์กันเราแชร์กันเราสุดยอดมากจับมือที
ใช่ นี้
เออ
ได้ได้เลย bro
จบ
สอนยากไหมคะ
เพลงสอนไม่ยากครับผมคือด้วยความที่ปีก่อนเราเคยมีโอกาสได้เต้นครั้งหนึ่งแล้วเพลง
อ่า
Fireboy เนาะแล้วพอปีนี้มาก็เหมือนแบบว่าฟอนก็มาถามว่าเออเนี่ยพี่ต้องทำยังไงเนี่ยมุมนี้ต้องขยับยังไงถึงจะแบบว่าเออดูแบบดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยผมก็แนะนำไป
อืม ใช่ ใช่ครับใช่
อันนี้ใช่ไหมคือสิ่งที่บอกว่าไม่ได้เห็นก็จะได้เห็นวันนั้นที่พูดไว้
ใช่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละครับใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะครับยินดีครับยินดี
อ่ะของพี่ปอนเองก็มาแบบ
ครับผมก็ปีนี้ผมเป็นมา
เออ
dance เต็มตัวนะผมก็มากับเพลงฉ่ำนะครับผมก็คือจริงๆแล้วตอนแรกที่เราเรารู้ line up เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่านี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เต้นกับโฟร์ทกับพี่บุ๊คเพราะปกติแล้วเนี่ยคือยังเคยเต้นกับเจมีไนน์กับจุงแล้วแต่ยังไม่เคยได้เต้นกับโฟร์ทพี่บุ๊คเลย
อืม อืม
พอรู้ line up ปุ๊บเราก็เหมือนกับได้ได้ฝึกซ้อมด้วยกันครับผมใช่แล้วก็คือจะบอกเลยว่าทั้ง ครับผมคือจะบอกเลยว่าทั้งอ่าโฟร์ทพี่บุ๊คแล้วก็เจมีไนน์คือเก่งมากๆคืออย่างผมกับจุงเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับเพลงฉ่ำอยู่แล้วแบบคือทั้งโฟร์ทพี่บุ๊คคือเก่งมากๆครับผม
ใช่ ใช่ครับนี่ต้องชมนะแบบน้องปอนี่เขาก็แบบว่าแรปเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากคนนี้ก็แบบดูดูอยู่ตลอดตั้งแต่แบบในห้องซ้อมน้องเขาก็แบบแรปเล่นเต้นแรปไปเลยก็รู้สึกว่าเออน้องเขาแบบเก่งขึ้นมากๆแบบมีพัฒนาการที่แบบดีสุดๆครับผมใช่
แสดงว่าเราได้ทำทุกอย่างที่เรายังไม่เคยทำบนเวทีไปแล้วด้วยไหม
ใช่ครับผมคืออย่างปีก่อนเราก็มีโอกาสได้แรปบ้างแต่เหมือนกับปีนี้เรามีโอกาสได้แบบว่าได้ร้องเพลงเยอะขึ้นแล้วก็ได้เต้นเยอะขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับ เห็นแล้วใช่ไหมที่เขา B-boy อ่ะเออเป็นไงสุดยอดนี่ผมหลังด้านหลังเนี่ยผมเห็นเขาแบบซ้อมบ่อยมากผมยังกลัวโหปอนซ้อมเยอะไม่กลัวแบบเจ็บข้อมือเหรอบอกไม่เป็นไรพี่เพื่อแฟนๆผมทำได้นั่นแน่
แง่ งั้นปีหน้าพี่ลองฝึก B-boy มาเต้นกับผมบ้างไหม
เคยแล้วเคยคือ
แล้วเป็นยังไง
B-boy มันเริ่มจากพื้นฐานคืออะไรนะหกกบใช่ไหมพี่ลองทำแล้วเออหกกบพี่กิ้งเลย
ใช่อ่า six step แบบ
แล้วก็ไม่เคยอีกเลย
เอาอีก
<laughs> เออต้องทำหกกบให้ได้ก่อนมันเป็นพื้นฐานอะต้องแบบใช้ข้อมือเยอะซึ่งแบบน้องเขาอะทำตลอดเขาเก่งเขาเก่งใช่ผมชื่นชม
จริงๆสองคนนี้รู้สึกว่าตอนนี้งานก็เยอะเหมือนกันเนาะแบบมีได้ออกอีเวนต์เยอะขึ้นมากเรื่อยๆเลย
ใช่
เป็นไงเคลียร์เวลายังไงบ้างในแต่ละ
ครับผมก็คือสำหรับผมคือด้วยความที่ช่วงนี้เราหลังจากจบ แอล แอล เนาะก็เราก็เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เพราะเราไปถ่ายซีรีส์ วี อาร์ มาครับผมก็จริงแล้วการไม่เหลือเวลาก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพักผ่อน คือถ้าเกิดเราพักผ่อนเพียงพอเนี่ยคือเราก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ใช่ ใช่ครับผมอย่างอย่างผมก็เออขอแค่ถ้าเลือกได้จะพักผ่อนเนี่ยเลือกอะไรอันดับแรกก็เลือกนอนครับ
แน่นอน
ถ้าเราถ้าเรานอนไม่พอมันมันก็ล้าครับใช่แต่ถ้าเรานอนพอนี่แบบสดชื่นเลยเหมือนแบบเหมือนได้คาเฟอีนเลยแบบว่าถ้านอนพอนี่ก็แบบโอมาเลยสบายมาก
สบายมากแต่คือผมเห็นผมเห็นพี่ชายนี่คือแบบตอนเช้าตื่นไปฟิตเนสแบบตื่นไปว่ายน้ำแทบทุกวันนะ
ทำงานแบบชิวๆอ่าใช่เออมันมันชินไปแล้วแหละมันชินไปแล้วใช่
สายฟิตสายฟิตสาย
จริงๆสองคนนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ออกกำลังกายแบบค่อนข้างไอ้นี่เหมือนกันเนาะหนักเลยแหละ
ใช่ครับคือผมผมอาจจะแบบไปสาย weight ซะเยอะแต่ว่าปอนเขาก็คือแบบ cardio ตลอดเวลาเพราะเขาเต้นเยอะมากใช่มีบางวันปอนบอกปอนเต้นตั้งแต่แบบสิบโมงอ่ะจนถึงแบบตีสองอย่างเงี้ยบอกเฮ้ย
ตลอด คือมันก็ไม่ได้เต้นตลอดเวลาแต่มันก็คือแบ่งเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยผมมันจะมี
ใช่ใช่
เราเป็น
ช่วงหนึ่ง
ใช่
ยังไงวะ
ที่แบบว่าเราอินมากๆแล้วเราคลั่งมากๆ เราก็อยากจะฝึกตลอด
ใช่ เต้นวันหนึ่งสิบห้าชั่วโมงแบบ คือมันแบบ feel ระดับโลกเลยอะไม่รู้ว่าคิดคิดแบบอย่างนั้นนะแต่ว่าเต้นเยอะจริง
แต่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เก่งขนาดนั้นครับต้องต้องฝึกอีกเยอะ
แต่ว่าช่วงนั้นน้องมี goal ด้วยไงแบบ goal ที่แบบใหญ่มากๆน้องก็เลยแบบทุ่มเทซึ่งตอนนี้ก็ อ่ะมี balance มี balance มากขึ้นใช่ครับก็บอกปอนเออเต้นได้แต่ว่าต้องต้องกินต้องพักผ่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราได้กินอาหารที่อยากกินหรือยัง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นวิงแซบ โดนัท หนังไก่ทอดส้มตำ
ก็คือจัดเต็มเลย
กินเรียบร้อยครับผมโอ้โหซัดเละข้าวนงข้าวเหนียว
หลังจากจบคอนเสิร์ต
อ่ะเนื้อย่างกินหมดครับติดมงติดมันแคบมงแคบหมูหนังไก่ทอด
อยู่ละ
เอาหมดฮะเรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอตรงไอติมข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อยครับผมช่ำเลย
ชอบเลย
ขับเลยอ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อยค่ะให้แฟนได้ติดตามเรา
อ่ะ
ครับผมสำหรับผมก็อยากจะฝากผลงานนะผมตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง วี อาร์ คนเรารักกันกำลัง on อยู่ครับผมก็เมื่อวานเพิ่งจบ อี พี แปด ไปนะครับผมก็ฝาก อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับก็มีสายรหัสเทวดานะครับก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เจอกันแน่นอนครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับที่แบบว่าต้องรอกันสักพักนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนดูกันมากๆนั่นคือ Scarlet Heart นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทนะครับแล้วก็เป็นการฝึกทักษะเพิ่มเติมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ